เพจเรื่องของอู่สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาแชร์ความรู้นะครับแล้วก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าทำไมเราถึงจะต้องพ่นน้ำยาเกาะพลาสติกนะครับและพ่นไปเพื่ออะไรนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมและไขข้อสงสัยไปพร้อม ๆ กันครับแน่นอนครับทุกๆ ชิ้นงานนะครับที่เป็นพลาสติกนะครับผมเราจำเป็นนะครับที่จะต้องพ่นน้ำยาเกาะพลาสติกก่อนนะครับไม่เช่นนั้นนะครับก็จะเป็นตามวิดีโออย่างที่พี่ๆเพื่อนๆเห็นเลยนะครับแค่ใช้น้ำฉีดหรือว่าลมเป่านะครับก็จะออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะครับและการทำงานของน้ำยาเกาะพลาสติกนะครับก็เสมือนว่าเป็นตัวยึดเกาะนะครับหรือว่าเป็นตัวเคลือบพลาสติกก่อนที่เราจะพ่นสีจริงนั่นเองครับและทางที่ดีนะครับก่อนที่เราจะพ่นน้ำยาเกาะพลาสติกนะครับเราก็ควรที่จะลูบกระดาษทรายเบอร์ละเอียดก่อนนะครับผมเพื่อให้ตัวน้ำยานะครับซึมเข้ากับตัวพลาสติกนะครับได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับครับและส่วนคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเป็นคลิปแชร์ความรู้กันนะครับผมและก่อนปิดคลิปนะครับอีกเช่นเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเรื่องของอู่ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ